ค่ะก็นี่เราก็อยู่ที่งาน meeting ของพี่ Nicky กันนะคะ นี่ก็จะมีน้องๆทุกคนมาร่วมกิจกรรมกัน ก็เดี๋ยวต่อไปก็จะเป็นการที่ให้น้องๆทุกคนบอกความรู้สึกที่มีต่อพี่ Nicky ค่ะ
ก็ รู้สึกดีใจค่ะที่ได้มาแล้วก็พี่ Nicky
อันนี้น้อง
น่ารัก อบอุ่นค่ะ
เจนชื่อ
ก็ไม่เคยเห็นใคร friendly แบบเนี้ยเออก็แบบรักษาสุขภาพด้วยนะคะ งานเยอะอะบ๊ายบาย
ฟ้าเก็บตังค์ไว้ก่อนนะเดี๋ยวพี่ไปสั่ง สั่งไอ้นี่
ก็ดีใจนะคะที่ได้มาค่ะ
นี่นี่เขียนเบอร์น้องเขาใส่นี่เลยนะ
ชอบพี่ Nicky ค่ะ
ได้น้อง
ดีใจมากเลย อยากบอกพี่ Nicky ว่าขอแมวตัวหนึ่ง
ชื่ออะไรอ่ะชื่ออะไรอ่ะ
ไม่ได้บอกชื่อเลย
ชื่อแคทค่ะ
ขอชื่อแคท
ก็ พี่จะบอกว่าพี่ Nicky น่ารักมากเลยค่ะ เวลาคุยนี่แบบได้ใจมาก พูดเร็วมากค่ะ
มีภาษาไทยใหม่ด้วย
ค่ะก็ดีใจมากค่ะ พี่ Nicky เป็นคนน่ารักมากตลกมาก
ก็ดีใจมากพี่ Nicky น่ารัก
ฟ้าเดี๋ยวมาบอกเขาเลย
ตรงนี้มา
เขินชื่อ
อะไรอ่ะ
พูดเร็ว
ก็ชอบพี่ Nicky มากพี่ Nicky เป็นคนที่แนวแปลกๆดีชอบ
ชื่อน้องฟ้านะจ๊ะ น่ารักอ่ะ
นี่แหละพอแล้ว
ครีมนะพี่ Nicky ก็ บ้านอยู่ไกลก็ไม่ได้เจอนานมากก็คิดถึง วันนี้ก็มาร่วม meeting ด้วยนะ ยังไงก็ <laughs> ขอให้มีความสุขมากๆนะ แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ บ๊ายบาย
พี่เบนไม่พูดเหรอ
ลืม